แม่กูรูสวัสดีครับ ชีเสิร์ฟแรงมากรับไม่ทันชีเสิร์ฟแรงมาก
วันนี้อาจจะไม่ได้ร้องเพราะว่าเรื่องงาน อาจจะร้องเพราะ
ชีเสิร์ฟแรงอยู่อะเนี่ย ไม่มีใครมาดูชีเลยอะเข้าใจไหม แอคเนี้ยแอคเขาเนี้ยคนดูชีน้อยชีนอย ชีค่อนข้างจะนอย ชีค่อนข้างจะนอยที่แบบแอคนี้ไม่ค่อยมีคนมาดูชีก็เลยเสิร์ฟเลย ชีเสิร์ฟแรงเลย แล้วตอนนี้มือชีก็จะแบบ ไลฟ์ด้วยดูนี้ไปนะคะขออนุญาต แก้ไขแคปชั่นสักหน่อย หมายถึงในแอป สีฟ้า
เข้าฝั่ง
อันนี้ได้ อันนี้ไม่ได้หรอ ขนมล่วง แป๊บนึงชีแบบ ขอแก้ไขแคปชั่น แป๊บเดียวนะคะ เข้าทางนี้ไม่ได้หรอ ต้องเข้าทางหลังใช่ไหม เราเข้าทางนี้ได้ไหมน้องปอยตกลง
อ่ะ
เข้าทางนี้ได้ไหม
เข้าได้
ไปกันเถอะทุกคน อีกแล้วสองรอบแล้ว สองรอบแล้วสองรอบแล้ว กระเป๋าหนูไปไหนเนี่ย ชอบมา ชอบไหม ห้องข้างหลังไหมที่แบ่งเป็นเบอร์เบอร์อะ หรือว่าตรงนู้นที่เขาแจกข้าว เออตรงที่แจกข้าวพี่ว่า อุ้ยไม่มีคอมเมนต์ ชอบคนไม่ได้ชอบม้า แม่หนูมีแผนอีกแล้วค่ะ ว่าไปเลยแม่แผนแม่โอเคแม่นุแม่นุ หยกแม่มีแผนว่าแม่ว่า หนูต้องสร้างซีนบนเวทีเหรอ เสียงมาแล้วเสียงไม่มีเหมือนเดิมค่ะ เสียงมีแค่นี้แหละ หนูรู้ละหนูว่าแล้วว่านี่คือแผน แต่บอสไม่ชอบคนสุขภาพไม่ดีแม่ฟังไว้นะ บอสไม่ชอบคนสุขภาพไม่ดีเขาจะมองว่าเราไม่พร้อมใช้งาน เข้าใจไหม
เฮ้ยทำไมไม่มีใคร
ก็มีกระเป๋าอยู่นะ
เขาไปห้องน้ำ
พี่ว่าห้องน้ำคือส่วนหนึ่ง หรือ
เอ้า
มันอยู่ตามโต๊ะแต่งหน้าเหรอ
อ๋อนี่ไงโต๊ะแต่งหน้า
เอ้ยแต่เราอยู่ในห้องนี่ถ้าเป็นงั้นอะ
เขาส่งมาแล้วเหรอ
ไม่รู้อะ ลูกแม่ก็ต้องขัดแม่เป็นเรื่องปกติ แม่ลูกเขาต้องขัดกัน วันนี้สวยมากค่ะลูกสาว เชิญค่ะ
ดูดิตอนนี้ต้อง ตอนนี้คุณต้องทำไงอ่ะ ไม่ต้องลง
คือสรุปคือมาไม่ทัน ไม่เป็นไรหรอก ใครเป็นแขกรับเชิญต้องรอชมนะคะ แม่เตรียมคัตเตอร์ไว้แล้ว
อ้าวเขาไปไหนหมดอ่ะ อ๋อของเอง
อ๋อ
โอ้ยผมเอง
ตอนนี้พี่กุ้งยังไม่เจอเจอแต่พี่โอครับตอนนี้
แล้วเราไปไหน
แล้วเราต้องไปไหนอะทุกคน เพราะว่านี่จะไปเข้าห้องน้ำแล้วนะ ไอรินเราต้องไปไหนเนี่ย อ๋อ มันมีเบอร์โต๊ะ ไอรินบอกว่าจ้า ครับ นี่ไง
นี่ไง
ชัยภูมิชุมพร
ใช่
และตอนนี้คือหนูจะต้องไปเปลี่ยนชุดก่อนนะแม่ มันเสี่ยวเกินไป ใครจะกล้าถ่ายคอนเทนต์ด้วย นี่ไง หนูต้องไปเปลี่ยนชุดก่อนไง
เออเสี่ยวจริงเพิ่งเห็น โอ้โห
เสี่ยวเกินทุกคนพูดกันหมดว่าเสี่ยวจริง คุณมอร์นิ่งค่ะครู สวัสดีค่ะ ดูหน้าแล้วกันนะคะ มันไม่ดีเด็กเด็กเด็กไม่ควรดู ใส่ไม่ถึงชั่วโมง ป๊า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 ไม่ห่วงลูกหรอ ลูกไม่กล้าใส่อีกนาน ต้องไปรีดคู่ก่อนด้วยจริงๆ เยี่ยมไหมโยเปิดผิดฝั่งชีวิตเปลี่ยน
แล้วช่องเนี้ยถ่ายรูปสวย แต่ดูดิถ่าย
เอ้า ใครเอาโฟมล้างหน้ามาบ้าง
หนู
โอเค พี่เอาแต่คลีนซิ่งไม่เอาโฟมล้างหน้าหรอกเหรอ ชาลี
โอ้ พี่ออกชุดมายังอ่ะ
เออเขาบอกว่าเขากำลังมา จริงๆเขามาตั้งแต่เช้าแม่ จริงเหรอ ทุกคนหนูขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ มันต้อง ไปเปลี่ยนชุดแล้วก็ไปถ่ายคอนเทนต์มาเสิร์ฟ สู้ๆนะวันนี้เอารางวัลมาให้ได้ได้ค่ะแม่ ระวังลูกโดนแบนอยู่แน่เลยไม่แจ้งเตือนใช่ค่ะ มันไม่แจ้งเตือนนี้แม่ ชุดมันเสียวมาก หรือจะฝากไลฟ์ ให้หนูฝากไลฟ์ แต่มันก็จะไม่ได้ถ่ายคอนเทนต์ดิ เอางี้เดี๋ยวหนูไปถ่ายคอนเทนต์มาเสิร์ฟนะ บ๊ายบาย ไปถ่ายคอนเทนต์มาเสิร์ฟ ให้ดูในนี้ไม่ได้มันเสียว